สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมผม Besperz นะฮะซึ่งตอนนี้อยู่เกม SMASH Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวละครไคเซอร์กันนะฮะเออเห็นมีคนเขาอ่าบอกว่าอยากอยากรู้นะผมว่ามีตัวละครอะไร buff nerf มั่งเนาะเออไหนๆก็ patch นี้มันน้อยแล้วกันนะผมผมขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะฮะผมเรื่องตัวตัวละครที่ patch buff patch nerf patch นี้มันน้อยนะฮะพูดมั่วไปหมดแล้วนะผมขออธิบายสั้นๆแล้วกันนะอย่างแรกเลยคือจาเบอร์เนาะตีธรรมดากับ skill ของมัน hit stun เพิ่มขึ้นนะฮะแค่นั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้แล้วกันเนาะต่อมานะผมก็คือไคเซอร์นะฮะตัวที่ผมจะมาทำคลิปใน patch นี้นะครับบอกเลยว่าเออดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมโอ้โหบอกเลยดูเดือดมากกันนี้อย่างแรกเลยก็คือไอ้ skill เนี่ย perk นี้นะผมกระแทกหนักหน่วงเนี่ยโอ้โหเวลห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทีมันเยอะกว่านี้นะผมก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะผมสำหรับเลเวลห้านะแบบ perk นี้นะคือโดน nerf นั่นเองนะครับจาก ยี่สิบสี่เหลือสิบแปด นะฮะส่วน perk นี้ผมคำรามเสียงนั่นหรือ perk ทองนะครับผมรู้สึก movement speed ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจะลดลงจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่แหละเหลืออยู่เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะผมเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะฮะ perk หากินของไคเซอร์ในกระแทกหนักหน่วงโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะผมเราจะมาลองเล่น perk อื่นกันนะฮะ perk นี้นะผมวิญญาณอาฆาตนะผมเนื่องจากว่าไอ้ปักมาเคยเล่นนะครับผมก็มันก็บอกว่าดีอะไรบ้างนะผมก็ลองลองดูนะฮะโอเคกดใส่ไปส่วน rune ที่เอาไปก็จะเป็น rune แบบนี้เลยนะเป็น rune เซตแทงนะเราจะลองไปเล่นด่านยี่เดียนกันนะฮะเอาตรงๆเนี่ยผมรู้สึกเศร้ามากเลยที่ไคเซอร์โดน nerf ของหากินนะครับผมคือมันมันโกงอะแหละแต่มันก็เป็นความโกงเพียงหนึ่งเดียวที่ไคเซอร์ทำได้ไง <laughs> มัน nerf ไปแบบนี้มันก็แบบว่าหนักหน่วงเลือดพล่านนิดหนึ่งนะฮะกดไวซะด้วยเจอคนแน่นอนนะครับเปิดคลิปแบบรวดเร็วแล้วเข้ามาเล่นแบบรวดเร็วนะครับผมแล้วก็เจอใครไม่รู้แบบรวดเร็วเช่นกันนะฮะ เออ โอ้ยโอ้ย ชื่อดูชื่อดิส่งจะดู โคตรเบียวมิ ต่อยหนึ่งที่ ใหม่เลย จึ๊บไม่โดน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 ปับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวเรามันยืนยากถ้าไม่มีเพื่อนเรายืนให้นะครับผมโอเคยังไม่ตาย ชึบ ปึ๊บปึ๊บโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะผมยังอยู่นะฮะ แล้วเพื่อนมันหายไปไหนหมดวะ ปึ๊บโอ้ต่อยพลาดอันนี้ต่อยพลาด จึบจึบโอเค อ่าเขา warp มาผมนะผมเมื่อกี้ผมเดินออกจากนอกวงนะฮะเนื่องจากซาแวร์เนี่ยมันหรือว่าจาเบอร์เนี่ยมันชอบ warp มาหานะครับผม ไม่ใช่ชอบ warp ดิมันเป็น skill ของมันนะเนาะ เออต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อย double kill มา เป็นไง <laughs> ต่อยหนึ่งที ไม่โดนใครรวยเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอบลัดหนึ่งที โชโช ต่อยไปเอาแมวออกนะครับผม โอเค ต่อยไป เออ โอเค จุบต่อยไปหนึ่งที่เรียบร้อยสองคิว เออช่วยกันยิงหน่อยนะผมช่วยกันยิงหน่อยนะฮะ ปึ๊บ คือตัวละครไคเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าอ่าโอเรียบร้อยนะฮะอย่ามาพูดเลยตัวละครไคเซอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างต้นเกมยืนยากนะฮะถ้าเพื่อนไม่ยืนให้ดีๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นยากนะแบบเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมเล่นต้นเกมจะสังเกตได้ว่าผมเล่นโง่มากเลยนะ <laughs> ยอมรับนะครับผม แต่พอเริ่มยืนได้เริ่มตั้งหลักได้นะตั้งหลักด้วยนะเริ่มตั้งหลักได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะผม work ขึ้นเนาะง่ายๆอ่ะเล่นไคเซอร์เล่นยังไงให้ตั้งหลักได้ก็พอนะผมอย่าโดนตีเยอะนะฮะพยายามแบบว่า ใครที่มากับเพื่อนก็ให้เพื่อนร่วมด้วยช่วยกันหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคเอาตรงๆนะเมื่อกี้เล่นนี่ไม่รู้ความแตกต่างของ perk นะนะพอใส่ perk มาผมยังไม่รู้เลยนะว่าแบบผลมันเป็นขนาดไหนนะฮะ คือถ้า perk มันแบบว่าไม่ได้แสดงผลมากหรือแสดงผลเบื้องหลังอ่ะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> โอเคนะผมลองใหม่ลองใหม่ผมจะลองโฟกัส perk ดูแล้วกันเนาะแต่ค่อนข้างหนักนะเขาเอาหมูมาดักนะฮะผมทรงจินบูนะฮะ ทรงจินหมูไปแล้วตอนนี้ โอเค มึงหมัดสถานฟ้าไปหนึ่งที โจะโจะโจะโอเค โปะ โอเค โอเคนะผมไม่เป็นไรนะผมเขาฆ่าเราได้นะฮะ โอเค แล้วข้างบนนั่นอะไรนะ โอเค อ่าเหมือนเหมือนแบบว่า โรบินฝั่งเขานี่ค่อนข้างโอ้ยโอ้ค่อนข้างเล็งผมนะผมเนื่องจากว่า หนึ่งหมัดสถานฟ้าไปโอเคเนื่องจากว่าผมเป็นเป้าค่อนข้างนิ่งนะครับผม จบจบโอเค โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ปึ๊บ หนึ่งหมัดไม่โดน เข่าก็ไม่ทัน ขอเอาข้างบนกันแล้วกันนะครับผม โอเคฝ่ายเรามันจะได้ไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนะฮะ หนึ่งหมัดไปไม่โดนนะครับผมมันกดอติสวน แต่ผมก็ยังไม่ตายสักทีเว้ยเฮ้ย หนึ่งหมัดไปหนึ่งทีโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยเก็บเลือดไปหนึ่งที โอ้ย โอ้ยเบื่อจังเลยโรบินไม่เข้าวงเนี่ยเออ โอเคโอเค ฮึบ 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 อ่า โอ้ยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาข้างบนเลยแล้วกัน อ่าตายก่อนตายก่อนตายก่อนโอเคนะผมโอเคยังได้อยู่ กูมี่เราค่อนข้างเก่งนะครับผมค่อนข้างใช้ได้เลย ไม่รู้ใช้ได้ขนาดไหนอะ แต่จากนั้นเขาก็ยืนวง <laughs> ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอเคผมโดน กด skill เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปชึบ หนึ่งหมัดไม่โดน โอเค ผมโดนทุกดอกเลยนะผมตอนนี้ เออ ไม่ก็จะเอาเข้าออกเขาก็เอาเข้าเพื่อนเราเอาเข้าเออยังสักทียังยังยัง อือหืออือหือ ชึบ ชึบชึบชึบกดเปิด โอ้โหเมื่อกี้ตัวผมไม่สไลด์ <laughs> <laughs> ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะผมเมื่อกี้ตัวผมสไลด์นะโคตรแย่อะ เฮ้ยโอ้ไม่ทัน โอ้โห เออ เฮ้ยแต่เอาตรงๆผมว่าถึกอยู่นะ จะเห็นได้ว่าผมตายยากมากๆเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมไม่โดนตีแต่ผมก็โดนบ่อยอยู่นะแต่ผมก็เก็บยาบ่อยอะ เอาตรงๆถ้าผมไม่ตายนี่แย่เนี่ยสี่สาม เออโอเคนะผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คือเมื่อกี้ถ้าผมตายช้าเนี่ยคือมีโอกาสที่แบบว่าเขาจะยืนได้และไม่มีตัวยืนให้นะฮะเพราะว่า กูมี่เนี่ยกูมี่ยืนวงได้ไงแต่กูมี่ก็เปาะนะครับผม ส่วนไอ ไอไอไอชุดเหลืองๆนั่นอย่าไปยุ่งกับมันนะผมไม่เข้าวงเลยนะฮะดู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 มัน อืมหนึ่งมัด อ่ะเหลือผมคนเดียวละ โอเค โอเค three two one เออเกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบแพ้นะครับผมบอกเลยรอบนี้กูมีแบกมากนะฮะ เราเป็นได้แค่ก้อนเนื้อให้เขาแบบว่ายืนวงนะครับผมค้ำวงไว้นะครับผมส่วนดูดูดู <laughs> เทพไม่ยืนวงนะฮะ เออแต่ผมก็แต้มน้อยกว่าเขาแหละนะผมเพราะว่าผมไม่มี damage เนาะไม่ได้ทำ damage เลยนะผมยิง damage ไม่ค่อยได้เลยอือหือเอาตรงๆไอ้กลุ่มเอ้ยบางนี้ดีเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะผมเพราะว่าเกมมันจบแบบว่าผมไม่ค่อยโดนตีหรือเปล่า แต่ comp นี้นี่คือได้อยู่แล้วทุกคนนะ ลองแนะนำนะผมวิญญาณอาฆาตนะผมทุกคนเอาไปใส่ได้นะผมแล้วก็ perk นี้เนาะมันจะลด damage แบบหนักหน่วงเลิกพลาดเลยนะผมคือแบบลดจะจัดอ่ะเขาตียากนะฮะเออทำให้เขาตีเรายากมากๆนะครับผมโอเคนะผมเล่นมาสองรอบชนะกันต่อกันสองรอบเลยนะทุกคนกำลังชนะต่อเนื่องสองครั้งนะฮะด้วย comp นี้นะผมก็คือความสามารถนี้นะผมเป็น perk ทองแล้วก็วิญญาณอาฆาตเนาะส่วน rune เนี่ยเอาตรงๆ rune rune สีม่วงไม่ใช่ rune สีม่วงเดี๋ยวสีชมพูนะครับผมเขาน่าจะแจกทุกคนอยู่แล้วไอ้ rune นี้ไม่แน่ใจนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาแจกหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามี rune สีชมพูก็น่าจะ work สำหรับทุกคนแล้วนะฮะ แล้วก็ไปนั่งหา rune โล่มาใส่นะครับผมหรือไม่ก็ rune เลือดนะฮะมาใส่แทนได้นะครับผมสำหรับ rune ปลุกพลังนะครับ ผมคิดว่าสอง rune เนี่ยหรือว่าพวก rune ที่ทำให้ถึกๆเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วในโหมดยึดแดนนะฮะ โอเคอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมรอบสุดท้ายผมอัดแบบรวดเร็วแล้วก็เล่นมาสองรอบแล้วก็ชนะติดต่อกันสองรอบแบบรวดเร็วนะฮะค่อนข้างสุดยอดเลยทีเดียวเชียวมารอบนี้เหมือนจะเจอกับบอท มารอบนี้เหมือนจะเจอคนนะครับผมโอเค รอบสุดท้ายของวันนี้นะฮะกับ comp ค่อนข้างถึกของเรานะครับดูซิว่าเราจะชนะติดต่อกันสี่รอบหรือเปล่ารอบที่สามถึงแม้จะเป็นบอทก็เถอะ <laughs> มีจาเบอร์ในทีมมันจะค่อนข้างลำบากอย่างหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าจาเบอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างเป้าเดียวนะฮะซึ่งอีกตัวหนึ่งมันดันเป็นแมวนะผมมันก็เป้าเดียวเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือปล่อยให้ไอ้สองตัวเนี่ยที่ขี้เมมเนี่ยไปเมมนะฮะและเราก็พยายามยืนเฝ้าวงไว้นะผมพยายามค้ำวงไว้เนาะ มา เมื่อจะเจอคนล้วนๆและขี้เม็บทั้งนั้นเลยชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วตัวขี้เม็บทั้งนั้นเลยว่ะ <laughs> โอ้ยนึกว่าของของเราเออยังไม่ได้ยังไม่มีใครได้วง เอาออกไปโอเค เออทุกคนดูพยายามนะผมพยายามเล่นเนี่ยอ่าพยายามยืนวงไว้นะถ้าเราเจอเพื่อนแบบนี้นะเห็นไหมไม่มีใครอยู่ในวงเลยนะครับผม ไม่เป็นไร เออ เราก็ยืนวงให้มันได้ก็พอนะผมไม่ต้องดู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 โอ้ยโอ้ยหนอโอ้ย <laughs> ยังไม่มีคนยืนวงเลยจริงๆเลย อ่ะเก็บยาหน่อยนะผมค้ำวงไว้นะฮะ ค้ำไว้ค้ำไว้ เออ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละนะผมเพื่อนเราแม่ง โคตรบ้าคอบอลโอเคเรียบร้อย <laughs> ไม่มีใครทำอะไรเลยนะผมมันบ้าคอบอลกันนะแต่เป็นด่านมันเป็นด่านแคบด้วยแหละนะผมถ้าเล่นไม่ฉลาดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะเอาตรงๆอะถ้าฝั่งเขาแบบว่าพยายามเม้ม ผมสักนิดนึงอะไรเงี้ยโรบินเขานี่แบบว่าเม้มผมเก่งๆหน่อยก็อาจจะดีกว่านี้นะฮะแต่โรบินเขาเล่นอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะผมเมื่อกี้โอเคนะผมในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็มาโชว์นะผมก็คือมาบอก patch note นิดนึงนะผมเนื่องจากว่า patch note รอบนี้มันน้อยนะก็เลยพูดได้เนาะแล้วก็มาโชว์ความสามารถใหม่ที่อาจจะใส่แทนไปนะผมใส่แทนการกระแทกที่หนักหน่วงของไคเซอร์นะฮะเนื่องจากว่าไอ้ perk นี่มันโดน nerf ไปนะผมถึงจะ nerf ไปจะว่าไม่เยอะก็ไม่เชิงเนาะรู้สึกว่าจากยี่สิบสี่ถึงสิบแปดนะก็หนักหน่วงอยู่นะหายไป หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็อาจจะหันกลับมาเปลี่ยนใส่เป็น perk นี้แทนก็ได้นะผมวิญญาณอาฆาตเนาะเท่าที่ผมลองเนี่ยสองรอบแรกเนี่ยนับแค่สองรอบแรกนะค่อนข้างถึกอยู่นะผมแอบถึกอยู่นะใส่ perk นี้นะครับแต่ไอ้สองรอบหลังนี่อย่าไปนับเลยนะผมอะไรก็ไม่รู้นะโอเคนะผมส่วนไอ้ perk ทองก็ความเร็วที่มันลดลงไปอาจจะไม่ค่อยมีผลประโยชน์เท่าไหร่ก็ได้นะผมอาจจะไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเราก็เอาใส่อันนี้มาเพิ่มไอ้นี่แทนไงมา boost แทนอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วแต่คนมองนะผมแต่ผมมองว่าใส่ perk นี้ก็ work อยู่เหมือนกันนะผมเซตนี้เนาะโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ